บ่ให้กิน อ่าเห็นมาเรียนศีลเรียนธรรมเขากำบ่เนี่ย กินบ่ได้บักทั่วกำบ่เนี่ยก็กินบ่ได้ เมื่อนั้นหลงไปกินบักย้ายมันก็บักเขากำอยู่เนาะ เขากำปวดหัวได้เกือบตาย โอ้ยกูเป็นยังกูคือไข่คือนำมาเศร้าบ่ได้มานั่งพิจารณากูกินสังขยาเขากำ อ่าได้มาขอขมาลาโทษเห็นมันเป็นสั้นมันมันมามาเรียนกันได้ยังไง เออคัน คือทำพระเจ้าเพิ่นก็ห้ามมังสังสิบอย่างมันบ่แต่นี่เขาเรียนวิชาอาคม อ่าเขาก็ต้องขลำน้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาไป นะเข้ามาลูก เพื่อวันที่ยังเนี่ย
วันคล้ายวันเกิดได้พอไหมคะ
วันไข่วันเกิด
ค่ะ
กราบพ่อกราบแม่ไป
จ้า
กราบพ่อกราบแม่ได้ลูก วันเกิดตัวเองเหมือนเปรียบเสมือนวันตายของ อ่าแม่นี่เอาของมาวางไว้อยู่ข้างในนี่ เอานี่เอาหมอบลง ตั้งนะโมสามจบเกิด อาจาริเย ว่าอาจาริเย
อาจาริเย
ประมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปะระทัง
อปะระทัง
ขมะทุโนพันเต
ธรรมทุโนพันเต
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มาตาปิตเร
มาตาปิตเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปะระทัง
อปะระทัง
ขมะทุโนพันเต
ธรรมทุโนพันเต
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
รัตนตเย
รัตนตเย
ประมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปะระทัง
อปะระ
ขมะทุโนพันเต
พันเต
กายกรรมสาม
กายกรรม
วจีกรรมสี่
วจีกรรม
มโนกรรมสาม
มโนกรรม
กรรมทั้งสามอย่างนี้
กรรมทั้งสามอย่างนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ทั้ง ได้ล่วงเกิน บิดามารดา พ่อแม่ครูอาจารย์ ศีลธรรมทั้งหลาย ทั้งกายก็ดี ทั้งใจก็ดี ตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี รู้เข้าถึงการก็ดี รู้เข้าไม่ถึงการก็ดี ขอให้บุญทั้งหลาย ได้โปรดงดโทษ หากกรรมหนัก ขอให้กลายเป็นเบา หากกรรมเบา ขอให้กลายเป็นบาง
ขอให้กลายเป็นบาง
หากกรรมบาง
หากกรรมบาง
ขอให้จางจืดไป
ขอให้จาง
นับจากวันนี้
นับจากวันนี้
ขอให้ชีวิต
ขอให้ชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบครัว
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข
เย็นเนื้อ
เย็นเนื้อ
เย็นกาย
เย็นกาย
เย็นใจ
เย็นใจ
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ทั้ง
นางสุภาพรชัยวัน
จะประกอบอาชีพอะไร
จะประกอบอาชีพอะไร
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
เป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
อภิมหาเศรษฐี
อภิมหาเศรษฐี
ในการระบาดนี้ด้วยเถิด อายกขันมาลูกหลาน อ่ะสตรอยมอปอตรุยนาสตรามณีเป็นค่ายงานวันเกิดของนางพรพารวยชื่ออีนางพรยังกับลูกพ่อกับ
สุภาพรชัยวัน
อ่าสุภาพรชัยวันเด้อมื้อนี้ได้มาแต่งขันหาคำขอย่ออ่ากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้อ่าก็ขอให้ลูกให้เต้าทำมาค้าขายเฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดช่อง YouTube ก็ได้ก็ให้ยอดวิวแล่นๆขึ้นอ่ากำนักให้เป็นเบาๆเป็นบางจางจิตใจแต่สำหรับตัวพ่อตัวแม่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วบ่เคยถือสาลาโทษโกรธเครื่องลูกเต้าเล่าหลานให้ไปทำมาประกอบวิปีนึงเห็นหน้าเธอนึงพ่อก็ยังดีใจอ่าบ่ได้ของบ่ได้ขัดบ่ได้ข้ามีเวลาก็กลับมาหาพ่ออานับแต่มื้อนี้วันนี้เป็นต้นไปบาปกรรมต่างๆอ่าที่ลูกเจ้าคิดในใจหรือบ่คิดต่อหน้ารับหลังก็สร้างพ่อเอาของสีกรรมให้เบิดนับแต่มื้อนี้ให้ลูกให้เต้าทั้งหลายจงทำมาค้าขายเด้อเอาตั้งใจรับพร ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตวันนาผ่องโสภิตสำลิดผลสุขารำสำราญบันดาลดลพระราผลก้าวหน้าสถาพรพรใดล้ำทำใดเลิศสุขใดประเสริฐจงมาเกิดมีแก่พรพารวยเด้อ ให้เงินทองไหลมาเทมาได้ลูกเอ้ยอย่าได้พบปัญหาจะได้ขาดเกินว่างสัพพะกลังนากียันติยังสมบูรณ์ดียังเก่าองค์อูอามุมามุนมาเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเกินถุงคอยใส่โฮงคือดังท้องอยู่ในเบาขอให้ไหลมาเข้าในกระเป๋าอ่าพรผ้ารวย อ่าตลอดถึงพี่ถึงน้องผู้ที่มาน้ำมือนี่ให้เป็นล้านล้านบาทให้ได้กินให้ได้สักให้ได้ท่านให้ได้เด้อ เออ เอาธูปนี่ไปวางไว้พอยามเวลาเขามาจุดเจ้าก็จะได้พลากุศลเพราะว่าธูปเจ้าซื้อมา อันนี้เอาไว้เองไม่ได้พอสิสวดให้ นี่แหละคนเป็นพ่อเป็นแม่คน ตัดตัดวิบากกรรมตัดกิเลสตายค่ายกิเลสเป็นว่าได้มันเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนว่าได้ นะพ่อแม่มิตรพ่อกับแม่เนี่ยมิตรแต่ให้อภัยลูกเต้า อ่านักนิดเบาหน่อยพิษหน่อยพิษร้ายลูกเต้ามาหากะให้อภัยทั้งนั้นหมดเพราะว่าเป็นอย่างเขาเป็นพ่อคนเขาเป็นแม่คน อ่า อาจารย์พุทธว่าถือว่าเป็นผู้เฒ่าทำคุณมากกว่าหมดเลี้ยงลูกหลานในเยนอนเสมอหน้าความตา เพิ่นเลี้ยงเฮาอย่างเดียวต้องตอบบุญแทนคุณอุดหนุนการงานทรงมือเทียมทันตำลงไว้น้ำสกุลพ่อแม่ประพฤติดีได้จังสิได้สืบมูลนี่ ก็คือนางพ่อนี่แหละมาอยู่น้ำแต่แต่บ่มีหยังสมัยตะกี้โอ้โหอยู่บ้านเก่าน้อย พอยังเสียสละห้องพระให้ลูกให้เต้านอนห้องแอร์จนได้ดึงอีนั่ง เปรี้ยวต้นเสี้ยนมาอยู่น้ำ <laughs> เปรี้ยวต้นเสี้ยน อ่ามาอยู่น้ำดึงลูกดึงเต้ามามันก็ดีไปอย่างหนึ่งได้เป็นนายของตัวเอง อ่าเฮ็ดหยังทำหยังให้พิจารณาใจเป็นหลักลูก จะมาซาพอเลย ผู้เฒ่าในใจดีถ้าบอกฝ่ายใจให้ถ้าบอกตูนเลย อ่าแต่ว่าพอบ่เคยถือโทษโกรธเครื่องลูกเต้าร้อนหลานผู้ใดทั้งนั้นนั่งอยู่เนี่ย อีตูมามันว่าจะมันก็กลับมานี่คือเขาผู้ใดมาก็กลับมานี่คือเขาเอียดมาก็มานี่คือเขาผู้ใดมาก็มานี่คือเขาผู้ใดมาเพราะสถานที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่สถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมคันคนบ่สะอาดใจบ่ดีเขามาประพฤติปฏิบัติธรรมบ่ได้ อ่า คนที่เขามานี่ต้องจิตใจใสสะอาด แล้วจะเกิดประโยชน์ได้แก่ใจเขา ถึงครอบครัวเฮือนซ่านเขา สอนอยู่นี่บ่ได้สอนให้ลูกศิษย์ลูกหา โกรธพ่อเกลียดแม่หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณให้กตัญญูรู้คุณให้เบิดทั้งนั้น แล้วการทำมาหากินสิบ่มีหม่องสะดุด พอไปใส่เฮามีบิดามารดาพ่อแม่ครูอาจารย์ศีลธรรมพระวินัยทั้ง แปดหมื่นสี่พันธขันธ์คอยคุ้มครองปกปักรักษา เขาเงื้อเมื่อเกิดสิตายมันก็บ่ตายเขาก็บ่ฟัน เขาไม่หยังมีแสงสว่างอยู่ในเนื้อในตัวในกายเขาก็บ่กล้าเฮ็ดพ่อแม่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ล้อมไว้ นะปู่เคยถือเขาบังคับให้กราบตีนเด็กน้อยอายุสิบห้า เขาถือสปาตาอยู่ลูก ด้วยความอยากตาย แต่บ่เฮ็ด พ่อไปหยังที่กูจะเอากราบตีนน้อยสุดท้ายเขาก็บ่กล้าฆ่า ไปหยัง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเขา อ่านี่แหละไปกันลดความเขาตายหกศพพ่อก็บ่ตาย เขาเอาปืนอากาศอะไรยิงพ่อก็บ่เป็นหยัง อ่าบ่เป็นหยังคาดเพิ่นเสียมานั่งอยู่สิ เนี่ยเห็นบ่เขาเฮ็ดดีทำดีมันที่เป็นของมันเป็นซั่นเองเพียงแต่แค่ว่าความดีเนี่ย ส่วนมันสิเฮ็ดได้ มันต้องผ่านวิบากกรรม บ่แม่นว่าพ่อบ่เคยผ่านวิบากกรรมเคยนั่งไห้ในห้องพระสมัยนี้ กูประพฤติปฏิบัติธรรมจนกูสิบ่มีแนวกินแล้ว ธูปสิไต้ก็บ่มีเทียนสิจุดให้ก็บ่มีนั่งมึงเอาเด้อพ่อเด้อ บ่ให้ลูกเฮ็ดหยังเนี่ยสุดท้ายแล้วสิ่งที่พ่อได้มา คือจังเห็นซุมื้อ เขาเอาแล้วกูบ่ได้ซื้อกิน ลูกคนนั้นก็พ่อแม่นได้ยามเขาไหมจนบ่มีหม่องสิไว้ผู้นี้ก็มาปอหนึ่งผู้นั้นก็มาปอหนึ่งก็มาจังซี่แหละเห็นบ่นี่มาก็นั่งคนก็ใส่ขันให้อ่าก็ไว้ซื้อหยังไว้ค่าน้ำค่าไฟ หาบ่มีอีหลีก็ไปขอเพิ่นมานี่ไว้ให้หยังซื้อยากิน อ่าเห็นบ่มันเป็นจังซั่นได้เขาก็เตือนน้ำมันรถ อ่าเป็นจังซั่นบัดนี้พาลูกพระเต้าอยู่แข้งข้างนี่พ่อไปใส่มาใส่บ่เคยนะผู้ใดไปนำพ่อผู้นั้นได้เงินใส่เออไปบวงสรวงเองเอามึงใส่หูขาวให้กูเด้อไปสั่นกระดิ่งซื้อกูก็ให้มึงแล้วห้าร้อยน่ะเห็นบ่ได้ฮอดข่าวพร้อมคือนั่งตู อ่าได้ทำฮอดข่าวได้เห็นนั่นได้ฮอด เลขได้ฮอดเงิน เอฟ สอง เอฟ ซี อย่างต่างๆสมัยเฮ็ดขันคู่ได้เงินขันคู่ไปปลดหนี้ปลดสินลูกเต้าหล่อหลานพ่อให้เฮ็ดได้เบิดทั้งที่พ่อเฮ็ดได้แม่ครูเฮ็ดได้ทำไมพ่อไม่ทำออกอยากให้ลูกให้เต้ามีรายได้ กระจายกันไป อ่าพ่อนางอยู่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้ว นะมีแต่แต่เฮ็ดให้ลูกให้หลานถ้าสิเอาเจ้าของปานนี้พ่อ โอ้ยหมองไว้แล้ว คือได้เงินมาหลายๆบ่หันเห็นบ่ ช่วงมันเก็บไปสร้างวัดนั้นแน่สองหมื่นสามหมื่นวัดนี้แน่สองหมื่นสามหมื่นหมองหันแน่ โอนร้อยไป <laughs> โอนร้อยไปตัวทีตัวแดนแน่ อ่าผู้นั้นก็ลำบากพิจารณาเบิ่ง อ่าไปอ่าพันหกพันพระบ่มีนะฝาสบอนเอียวลงเอาไปมือนึงเฮ็ดไปยุ่งซี่ล่ะจนบ่มีเงินสิเฮ็ด อ่าบัตรเจ้าของมาสร้างของเจ้าของบ่ได้อยากเฮ็ดให้มันแล้วก็บ่ทันแล้วอย่างนี้ อ่าแล้วแต่ห้องนี่ครับพันยังข้างหน้าสิได้พัฒนาไปอีกบอกพ่อเพิ่นอยู่อดเอาเด้อให้ลูกสร้างความเพียรบารมีมาบ่แม่นว่าสิให้มาแต่ทางหวยทางเลขก็ให้มาทางอื่นแหน่
ค่ะ
ให้มีผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญมาค้ำจุนแหน่ พ่อได้สร้างได้แปลงก็ว่าเอาอยู่ที่แล้ว อันน่ะเอาเห็นไปทางคุณก็ดีใจพ่อพ่อพ่อได้เบิ่งตัวเพิ่นอยู่
ค่ะ
มันเบิ่งเนี่ยแต่ของเจ้าของบ่ได้เล่น
ค่ะ
สิเล่นเฉพาะมื้อใดนายเกษมชัยใจเกินร้อยมานั่งอยู่นี่
<chuckles>
พาสวดมนต์แหน่คันบ่พาสวดมนต์ก็บ่ได้คลิป
ค่ะ <chuckles>
อ่าก็ได้เฮ็ดให้มันเพราะปกติแล้วพ่อก็บ่ไปทาย
ค่ะ
ยกเว้นออกไปทางด้านนอก ก็บอก เอฟ ซี ว่าไปอยู่น้ำปู่นาคก็อยู่ได้เด้ออยู่บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง แต่ก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าพ่อเป็นหยังปู่นาคเน้นหนักไปทางสอนธรรมะ อ่าประพฤติปฏิบัติธรรมส่วนเรื่องเลขเรื่องแบบมันได้เป็นตัวเสริมมากอะเพราะละไกลสิออกก็ให้แน่คือจังมื้อคืนนี่วันพระเนี่ยเขาก็มาขอธูปปู่เวทพอเลิกธูปปู่เวทเข้ามาสามงวดต่อกันแล้ว
ได้ตัวใดคะพ่อ
ได้เลขสิบสองลูก
สิบสอง อือ
ได้หนึ่งสองตัวเดียว
อืมสาธุ
อ่า ได้หนึ่งสองตัวเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ก็จะประกอบใช้เลขรถเจ้าของนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็พูดละ พอส่วนมากพอบ่ใครได้ว่าขึ้นจอก็มือสุดท้ายเลยเนาะลูกเรื่องวันนี้ก็ว่าสิพา รถไม่ลงไปหาน้องชัดชัยก็สิออกสิบเจ็ดเลขทะเบียนรถพ่อก็สิบเจ็ด
ค่ะ
ความตั้งใจไว้ว่านี่ <coughs> ที่ปล่อยไปเนี่ยหนึ่งสองมันก็มีแล้วเลขเพิ่นแล้วก็สิปล่อยหนึ่งเจ็ดอีกสักตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสี่สี่ศูนย์เลขรถเจ้าของปล่อยสั้นก็ปล่อยอะไรอย่าง ถ้าจะออกก็ออกสิบเจ็ดไปเลย นี่อยู่สำนัก
ได้ปังคือเก่าเลยเนาะพ่อเนาะ
อ่าเลขเลขฝังก็เพราะว่าสวดอยู่นี่ว่ามันคักอยู่เพราะมันขึ้นฝันว่ารถห้อง ห้องเออเกือกเกือกอยู่ บ่รู้ว่ารถเขาไปเฮ็ดอีหยังมาเนี่ยตัวที่มาฮอดเจ้าของเนาะเขาก็สวดไปมันขึ้นรถห้องอยู่เออเกือกอยู่
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าเอาออกออกรถเด้อ บ่ออกกูสิบังคับให้มึงออกนี่ เออบ่ออกกูสิบังคับให้มึงออกอยู่ใช่เลยหัวก่อนเวลามันสิได้มันก็เป็นของมันลูกเอ้ยเวลามันบ่ได้เฮ็ดไปแสวงหาอยู่ไสมันก็บ่ได้ครับเวลาสิได้นั่งอยู่นี่ก็ได้รถ
ค่ะ